เคยดูไหมเคยดูฟันตัวเองไหม ไม่มีนะ น้องคิดว่าการตรวจฟันการดูอะไรอย่างเงี้ยยากไหม ไม่ยากนะ วันนี้เราลองมาดูกันนะคะ ตรวจเมื่อไหร่ เราจะตรวจฟันเมื่อไหร่ มีใครตอบได้ไหม อ่า ข้างหลังข้างหลัง ถูกต้องค่ะ ก็คือ เอ่อช่วงเวลาในการตรวจฟันที่ดีที่สุดเนาะคือควรตรวจหลังจากที่แปรงฟันสะอาด ก็คือหลังอะหลังจากอาหารมื้อกลางวันที่น้องไปแปรงฟันกันอย่างเงี้ยเนาะก็ลองมาตรวจฟันกันก็ได้นะคะ มาลองดูว่า ตอนนั้นมันจะไม่มีคราบอาหาร ไม่มีคราบขี้ฟันมาติดละทำให้เราสามารถมองเห็น มองเห็นได้ได้ได้สะดวกอะค่ะ มองเห็นได้ชัดเจน เห็นว่าฟันผุชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอาหารมามาติดไม่ใช่ว่าขนมติดเต็มปากอย่างเงี้ยแล้วมาดูมันก็จะปิดเราก็จะมองอะไรไม่เห็นใช่ไหมคะ ควรตรวจหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะ อาจจะเป็นหลังทำความสะอาดช่วงเช้า หรือว่าหลังทำความสะอาดช่วงกลางวัน หรือว่าหลังทำความสะอาดช่วงเย็นก็ได้ แต่ว่าคือควรทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วก็ควรอยู่ในที่ที่มีแสงไฟ เราจะได้มองเห็นชัดเจนเนาะ อาจจะไม่ใช่ไฟอันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นที่ที่มีแสงแดด คือไม่ใช่ว่าตรวจในที่มืดเราก็จะมองไม่เห็นใช่ไหม ทำไมต้องตรวจฟัน ใครตอบได้บ้างว่าทำไมทำไมต้องตรวจฟัน
ใครตอบคำถามนี้ได้มั่ง
ตรวจฟันไปทำไม
มีไหมคะ
ที่ที่หมอมาสอนเนี่ยสอนวิธีตรวจฟันสอนไปทำไม อืม มีใครตอบได้ไหม
ยกมือแล้ว
แถว แถวหน้าข้างล่างแถวหน้า
อ่าโอเค
อ่ะโอเค ช่วงที่เป็นรอยดำเนี่ยค่ะช่วงเนี้ย ยังไม่มีอาการหรอก แต่บางทีบางคนก็จะมาด้วยอาการว่าเสียวฟัน บางคนเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาหาหมอ แต่บางคนถ้าไม่มีอาการก็จะปล่อยทิ้งไว้ เพราะว่าไม่ใส่ใจไง ไม่ดูไม่ไม่ดูแลสุขภาพฟัน แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตรวจฟันเอง ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตรวจฟันเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ฟันเริ่มผุละ ก็จะปล่อยทิ้งไว้ หลังจากที่มันดำเสร็จละ มันก็จะเริ่มเป็นรู ตรงที่เป็นรูเนี่ย ตอนนี้ก็สองสองขั้นเนี่ยนะคะขั้น